สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องบอยหลอยจังนะครับ มาเจอกับคลิปที่สองของ Among Us สำหรับวันนี้นะครับ เป็นคลิปเกี่ยวกับ Mini Crewmate นะครับหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยชีวิตนะครับ มาเต้น Distraction Dance นะครับ มารับชมกันดีกว่าว่ามันจะ awesome ขนาดไหน ถ้าได้ สองหมื่นไลค์เขาจะทำเวอร์ชั่นเผ็ดด้วยนะครับ ตบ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  นับแล้วได้ร้อยหรือเปล่า ขอผมนับหน่อยดิ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสาม แถวละสิบสามสิบสามคูณแปดเป็นเท่าไหร่วะ สิบสามคูณแปดได้ร้อยสี่ตัว แล้วก็รวมตัวที่อยู่บนหัวด้วย ก็เป็นร้อยห้าตัวนะครับ เกินไปห้าตัว เนี่ยผมจะจริงจังไปหรือเปล่าเนี่ย
And I say, hey, yo, just
ครับ ก็จบไปอีกคลิปหนึ่งแล้วนะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆอยากชมคลิปต้นฉบับก็ดูใต้ description ได้เลยนะครับ ถ้าอยากให้ผมหาคลิปสนุกๆใหม่ๆมาให้ดูเรื่อยๆอีกก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมที่ตรงนี้ด้วยนะครับ ขอบพระคุณมากครับผม